น่ารักน้ำฟ้าอัปเดตเสร็จภาพรัวๆทริปไปญี่ปุ่นน่ารักสุดๆ แฟนๆแซวสนั่นสวยสุดในแก๊ง เพราะมีผู้หญิงคนเดียว เรียกว่าเป็นอีกทริปที่ได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสนุก ความสุขกันเลยทีเดียวกับการไปญี่ปุ่น ของเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ของนางเอกสาวคนสวยน้ำฟ้าธัญญภัสร์ ล่าสุดได้เวลาลงภาพและบรรยากาศที่ญี่ปุ่นส่งต่อมาฝากแฟนๆ แคปชั่นสั้นๆ สวัสดีครับ บอกเลยว่าทริปดังกล่าวมีแต่รอยยิ้มและความสดใสจริงๆ แฟนๆ ต่างแห่คอมเมนต์กันสนั่นกับโพสต์ของน้ำฟ้าธัญญภัสร์ บางก็บอกว่าสวยที่สุดในแก๊งค่ะ ทริปนี้ทั้งได้บุญทั้งสนุกด้วยใช่ไหมคะคนสวย น่ารักที่สุดเลยสาวน้อยน้ำฟ้า น้องน่ารักมาก สวยมากค่ะ บางก็บอกว่าหน้าสดสวยสดใสธรรมชาติมาก หลากหลายความคิดเห็นละค่ะ ชื่นชมความสวยสดใสของน้ำฟ้าธัญญภัสร์กันเยอะมากๆ หลังจากเจ้าตัวเคลื่อนไหวส่งต่อทริปจากญี่ปุ่นมาฝากแฟนๆ ของวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองค่ะ ใครคิดถึงน้ำฟ้าค่ะ 21 พฤศจิกายนนี้ น้ำฟ้ามีแจกลายเซ็นปฏิทินด้วยนะคะ ไปรอเจอน้ำฟ้ากันได้ค่ะ